ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง ชาว อีสานของเราทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้เวลานะครับแดดออกแดดหยังแล้ว มาตึกสอนหยอดแหน แห หากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานของเราเนี่ยนะครับเนาะ วันนี้ช่องของสมเด็จก็ มาทีมงานนะครับพี่น้องเข้ามาวันนี้ทีมงานบ่หลายคนครับ หาแหหาหยังมาแล้ว สิมาหาปลาค้าวไปกินแรงมาสั่นมันสิได้บ่พี่น้องก็ มา ว่าแล้วเพิ่นเอาลงไปกันครับ เตรียมนี่เบิ่งรถนี่ย่างสิมาใส่ หาที่มันย่ามนี่ครับนี่หม่องสถานที่เฮา หุ่นเสี้ยนเท่ากับจ้องแล้วล่ะครับตอนนี้ เสี้ยน แหเสี้ยนหยัง นะครับนี่หม่อง เป็นว่ามีปลาค้าวปลาหยัง ปลาค้าวปลาหยังอยู่ เอาละครับเอาวันนี้ก็ เตรียมพร้อมแล้วครับเด้อเอา หนึ่งสองสามไปครับ จวดจ้าด โอ้ สุดยอดเลยครับ เอามาที่นี่ เนี่ยลงไปแล้วว่าเดี๋ยวผู้หนึ่งว่าแล้วมารุ่นว่านั่น ตำแล้วว่าท่านมันว่า เมียนแล้ว ตำแล้วตำแล้ว ปลา ตำแล้วว่าเดินตำแห้งครับติ ไปติดตามมันกันนะครับนี่ครับ จังว่ามันนี่คอยดึงขึ้นมาแล้วตำแห้งมาแล้วมันว่า ค่อยๆได้เอามันได้ มีความหวังตัวเดียวนี่เด้ หาท่าดีๆหาท่าดีๆตำแห้งคักติ ข้าวบ่คือปลาอย่างนั้นครับโอ้ ยท่านครับแม่น
นี่ปลาดุกปลาบู
ปลากามาแล้วกันหันเผาตัวนี้ครับหำเผา นี่อย่างเนี้ยนี่
ปลาดุก
โอ้กำ
ปลาบู
ยวกน้ำบอกอย่างน้อยนะครับ โอ้ยว่าจะได้อันนี้เยอะตีครับบัดนี้
เฮ็ดแล้ววันนี้
ได้หาแนวใส่เด้อครับเด้อ ก็สิได้กินได้ยากันเด้อครับเด้อตึกแค่บาทแรกนะครับนี่
หมานหมานหมาน
คนที่สองกำลังห่าวขึ้นอยู่ว่า มิดซีรีว่าก็จะได้กินเต้าผืนนี่ละ โอ้มานี่ดีครับหัวหน้าของเขา หัวหน้าค่ายเอลดีขาอีกแล้วครับแบบที่นี่ โต ซ้ำใดก็กินมันเป็นซ้ำนั่นล่ะมันว่า โอ้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะ กดติดตามกันเนี่ยครับเด้อปลาค้าวก็มีครับนี่ปลาบูใหญ่โอ้หันเผาขึ้นมาเลยครับนี่หันเผาขึ้นมาเลย อาดหลาดหอบขึ้นมาทั้งสอง ขึ้นมึง เพิ่งบูใหญ่ทั้งบูหน่อย ทั้งบูใหญ่บูหน่อยดุก ที่ละครับทั้งคล้องธงพี่ละทั้ง พี่ละ หนองสาตั้งหมองหนองสาพี่ละธงกุล่าเฮาน่ะธงกุล่ามีแนวดีมี ของดี ครับ วันนี้ผมก็สิ ขอเวลาขันตอนไป เอา ปลาไปขังไว้ก่อนบัดนี้นี่ก็สิมาตึกน้ำเพิ่นนี่นะครับเด้อสงสัยสิได้หลายอยู่มื้อแลงนี่ค่อยลุ้นกันอีกว่าเฮาสินี่ว่า เห็นหยังกินดีว่าซั่น ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามนะครับเด้อ